พระรถเกรงจะถูกจับได้จึงใช้ผงยาวิเศษห่อแรกสีแดงโปรยลงดินทำให้เกิดเปลวไฟมหึมาขึ้นขวาง เมื่อโปรยยาห่อที่สองสีดำลงดินก็พลันกลายเป็นภูเขา เมื่อเขาโปรยยาห่อที่สามสีขาวลงดินก็กลายเป็นมหาสมุทรกว้างใหญ่ ยาห่อที่สี่สีเขียวเมื่อโปรยลงดินกลายเป็นป่าใหญ่ ยาห่อที่ห้าสีน้ำเงินโปรยไปในอากาศทำให้ฝนตกอย่างหนัก ยาห่อที่หกสีน้ำตาลโปรยไปในอากาศทำให้เกิดเป็นก้อนเมฆมหึมา ส่วนยาห่อที่เจ็ด พระรถเสนเก็บรักษาเอาไว้อย่างดีเพราะนั่นเป็นยารักษาดวงตาของแม่และป้าๆของพระองค์